ครับ สวัสดีครับ มาพบกับป๋านายนะครับ วันนี้มีตัวหนึ่งดาวโหดๆนะครับผม Barrett เอ็ม สองร้อย vsk แจคแฮมเมอร์ Barrett แจคแฮมเมอร์ นะครับผม กับยศหนึ่งดาวนะครับผมอ่ายศที่หลายๆคนที่ก็ตามหานะปืน rare นะครับผม Barrett แจคแฮมเมอร์ครับผม เอ็ม สองร้อย ด้วยแล้วก็ vsk นะครับผมสี่กระบอก
กับคนที่มันหมดใจเมื่อหมดเวลาก็ไป
มาดูรายละเอียดตัวละครครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับผม
จะเศร้ากันไปทำไมมันไม่ได้มีใครตายเคยใช้ชีวิตแบบไหนก็ทำมันไปแบบนั้น
คิวมาโหดมากครับคิว สี่แสนสาม คิวเดสเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ headshot ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เพราะความรู้สึกของเราตอนนี้น้ำมันไม่ต่างมันก็เป็นวัฏจักรเดิมพอได้กันแล้วก็ต่างคนก็ต่างเมินไม่แค่ใครแล้วก็ต่างคนก็ต่างเดินจะไปทางไหนให้ไปเถอะไปเลยเชิญ
point สองแสนสองครับ cash เหลืออยู่ร้อยสี่สิบบาทนะครับหรือว่าหนึ่งหมื่นสี่พัน cash นะครับผมสี่หมื่นร้อย นี่ครับฉายาขาดแค่ระเบิดช่องสุดท้ายเพราะช่องสุดท้ายไม่สำคัญครับ ตีไปครบหมดนะครับผม
เดี๋ยวนี้ให้รักห่วยแตก
มาดูปืนครับอาร์คถาวรสองหนึ่งหนึ่ง
จะเมามันก็ไม่แปลก จะคุยค่อยคุยตอนเช้าตอนนี้เมา
หนึ่งสิบสอง
ก็แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง
อาร์ พี บีซี สองพันสิบสามครับสามสิบเอ็ดหนึ่งหนึ่งสิบหนึ่ง
ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อไว้อย่างนั้น
นี่ครับผมทีเด็ดเลยครับผมอาร์คแชมป์นะครับผมต้องเข้างานนะครับผมหรือขึ้นลีกเท่านั้นนะครับผมถึงจะได้ปืนนี้มา
ฉลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคย
เขาขายกันโค้ดละห้าร้อยเลยนะครับที่งานจี
ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง
เอสแอลอ่ะพี่บอกเลยหนึ่งเดือนอ่ะ
ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น
หกสิบวันนะครับผมอาร์คแชมป์หกสิบวันนะครับสองเดือนอาร์
จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน
บีโอ อีสามสิบอาร์คีสปอร์ตสามสิบอาร์คเบเกอร์สามสิบหนึ่งวันแปดวันหนึ่งวัน
ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดี
อาร์คิวปิดหกสิบเอ็ดวันหนึ่งวันสิบห้าวันเซอร์เพนสามสิบวันดอลฟินเจ็ดสิบแปดวัน
ต้องมีสักวัน หน้าหนาวเข้ามาในสิห้องหัวใจยังว่างก็โสดอีหลี
พี บี ไอ ซี สองพันสิบหกดาร์คสตีลสามสิบวัน คิดพีเก้าศูนย์ถาวรครับผม
บ่แม่นเศรษฐี
เอ็มพี เจ็ด เอส นะครับผม
หัวใจห่างห่างถึกทิมถึกวาง
หนึ่งหนึ่ง นี่ครับคิดแชมป์อีกสามสิบวันนะครับเฉพาะปืนแชมป์นี่ก็สามเดือนนะครับคิดแชมป์อาร์คแชมป์นะครับผมสี่ห้าครับคาร์เบเกอร์เจ็ดวันหนึ่งวันหนึ่งวัน
สิมีผู้ใดมาเอาใจไปรักษา จะถามฮอดความลับเพราะไอ้บ่เคยเป็นรองไผบ่เคยที่ไผเสียใจที่ผ่านมาก็ถือแต่เขาตาปาทีมโชคมันบ่เขาเขามันมีผลกรรมบางคือสร้างมาเป็นตาสร้างแต่สูโสดอีกปีก็คือสิบ่เป็นหยังเป็นตาสร้างละหาทำห้าครัวรักอีสานสโลอิทที่บักพี่ยา
สไนนะครับผม สไนเขียวนะครับนี่ครับวี เอสเค Barrett เอ็มสองร้อย นะครับผม หล่อมากนะครับตัวนี้บอกเลย
ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อไว้อย่างนั้น
หนึ่งสามนี่ครับสไนแชมป์อีกหกสิบวันนะครับตัวนี้นะครับผม
ฉลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี
ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยครับผมกับราคา
แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคย
เจ็ดพันนะครับผมสไนแชมป์อีกหกสิบวันเฉพาะปืนแชมป์นี่ก็ห้าเดือนแล้วนะครับ
ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง
สามหนึ่ง
ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้นจะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน
หนึ่งสามสี่สาม สามสิบสามเจ็ดสองสามสามหนึ่งสาม
ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดี
สองควงนี่ครับผมทีเด็ดเลยนะครับผมแจ็คแฮมเมอร์นะครับผม
ต้องมีสักวัน ต้องมีสักคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเรา
ซองที่ยิงรัวได้นะครับใส่ฉายาใส่อาหัวกระสุนนะครับยิงรัวได้เลยนะครับโหดๆนะครับแจ็คแฮมเมอร์ปืนที่ใครก็ถามหานะครับผม
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่เห็นแม้เพียงเงา ในวันที่เราเสียใจ จะเปลี่ยนชีวิตเราไป
สไนนะ วี เอสเคเอ็มสองร้อยแล้วก็ Barrett นะครับลืมพูดเลย
แค่ว่าตอนนี้มันท้อแต่เธอต้องเริ่มต้นใหม่ก็เช็ดน้ำตาสิ
Barrett ครับ sniper ที่แรงที่สุดนะครับผมใครอยากได้ตัวหลักนะครับ
ก็ลุกขึ้นมาเด
แนะนำตัวนี้เลยครับผม
มาโยกย้ายให้คนที่ตายจากใจเดวันเวลาจะเป็นตัวบอกทุกอย่างว่าคนคนนั้นคือคนที่ใช่และพร้อมจะเดินร่วมทางจะไม่มีวันที่เธอต้องกลับมาเสียใจมาในวันเดิมที่พลาดไปเพราะเขาเป็นครึ่งชีวิตที่เข้ามาคู่กันจนวันสุดท้าย
แจ็คแฮมเมอร์นะครับสามหนึ่งสามสิบห้าสามร้อยหกสิบ โกโม่ก๊อกฟุกบอมสามสาม สองสี่สี่หนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งสี่สามสามสิบครับดาบไทยหนึ่งดูครับของสะสมเยอะครับตัวนี้
แค่เขาบ่ฮักบ่สนบ่แค่บ่ได้ใส่ใจแค่คนใจร้ายบ่ฮักกันจริงมาทิ้งมาปาหลอกลวงแล้วก็หายไปอย่าไปสนอย่าไปแคร์อย่าไปใส่ใจยกแก้วมาฉลองดีใจ nobody cry ตะโกนให้ดังๆกูยังไม่ตาย
สิบเจ็ดเคสี่ร้อยเอเลี่ยนครับระเบิดโหดๆครับร้อยยี่สิบห้าวันเก้าวันเจ็ด เพิ่มเลือดครับผม
ก็แค่ ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง
ร้อยสามสองเหลือฝั่งละ อ่านี่ครับ
ไม่มีทุกข์ก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้น
อันนี้เหลือร้อยยี่สิบวันนะครับฝั่งโจร
ฉลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี
อันนี้ยี่สิบห้าวันสองวันหนึ่งวันสองวันสามวันครับผมร้อยสามสองนะครับผม
แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคยก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง
โอเคเลขครบทุกใบ เจ็ด สาม หน้ากากราชาสามสิบแปดวันสามวันสามวันนี่ครับผมไฮไลท์ตัวนี้เลยนะครับผม
ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน
หน้ากากแข่งหน้ากากเทพนะครับผมหน้ากากพี บี ซี สองพันสิบสามครับร้อยหกสิบวัน
ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดี
ตีไปห้าเดือนกับอีกเก้า วันนะครับผมสามสามสาม
ต้องมีสักวัน
หนึ่ง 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 สาม สามสิบเอ็ด ครับ หน้ากากยักษ์ พี บี ไอ ซี เอ้ย พี บี ที ซี สองพันสิบหก ครับ เพิ่ม damage กับ defense บวกสี่ครับผม หน้ากาก Mythic Blue สองร้อยสิบ วัน เจ็ดสิบเจ็ด วัน มาดู item ครับ สิบสี่ วัน เจ็ด วัน เก้า วัน เจ็ด วัน แปด วัน หนึ่ง วัน หนึ่ง ชิ้น สาม วัน สอง ชิ้นครับ เลือด สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง วัน หนึ่ง ชิ้น สาม วัน หนึ่ง ชิ้น หนึ่ง วัน สิบเจ็ด ชิ้น สาม วัน เก้า ชิ้น หนึ่ง วัน สอง ชิ้น สาม วัน สอง ชิ้น หนึ่ง วัน เจ็ด ชิ้นครับ เกาะสิบ อันนี้ สาม วัน หนึ่ง ชิ้นครับ เกาะสิบ คูปอง สาม ชิ้นนะครับผม โหดๆเลยครับผม เจ็ดพัน โอนหรือ วอลเล็ต นะครับ